ทุเรียนไทยอร่อยที่สุดในโลก สวยมากเลยเนาะ
ห้าภูแล้ว มีลูก
5 ภูเลยเหรอ
จ้ามีลูกสี่ภูมีลูกสี่มีห้าภูแล้ว
โอ้
นี่ดี
มีแต่ภูสวยๆเนาะ โอ้ได้เยอะอยู่เนาะ เปลือกมันบางเนาะ
ใช่เบิกบางเหมือนเป็นเยอะแล้ว
เออ 440 เอง โอ้ สวยมากเลย โอ้ สุดยอดเลย มีติดเปลือกมาด้วย
ของพี่ก็กินได้ มากแพง
โอ้ ได้เยอะนี่เนาะ
แบบเจ็ดแล้วนะ
เออ ได้เยอะเนาะ อ๋อ ได้เยอะอยู่นะนี่เนาะ สุดยอดเลย
มันเป็นลูกนี้สุกบาง มันเลิกได้
อืม
ดีดี
หวานด้วย หอมหวาน
พี่นกซื้อทุเรียนเหรอ
กินบ่ได้ดอก มื้อแลงกินเหล้ากินเบียร์ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ